ในขณะที่ในประเทศไทยเรานะครับธุรกิจโรงแรม Esport เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็นที่รู้จักแล้วก็ได้รับความนิยมมากนักนะครับผิดกับในประเทศจีนครับที่นับตั้งแต่ผ่านช่วงโควิด สิบเก้า มาโรงแรม Esport ในจีนก็ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยครับ โรงแรม Esport พูดง่ายๆมันก็คือโรงแรมที่ให้บริการอุปกรณ์ gaming นะครับไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์สเปคสูงๆเครื่องเกมคอนโซลหรือว่า gaming gear ต่างๆครับ โดยจากข้อมูลนะครับพบว่าในปี สองพันสิบเก้า จีนมีจำนวนโรงแรม Esport เพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย แห่งเท่านั้นครับจนกระทั่งในล่าสุดครับปี สองพันยี่สิบสาม โรงแรม Esport ก็มีจำนวนมากกว่า สองหมื่น แห่งไปแล้วครับ ทีนี้หลายคนอาจจะมีคำถามใช่ไหมครับว่าทำไมธุรกิจโรงแรม Esport เนี่ยมันถึงสามารถเติบโตขึ้นมาได้ผิดกับอินเทอร์เน็ตคาเฟ่นะครับที่นับวันก็ค่อยๆปิดตัวลงไปเรื่อยๆจนสื่อบางสำนักครับถึงกับบอกว่าในอนาคตโรงแรม Esport นี่แหละที่จะมาแทนที่อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ครับ นับวันธุรกิจอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ก็ค่อยๆเสื่อมความนิยมลงไม่เว้นแม้แต่ในจีนนะครับที่หลังจากผ่านช่วงโควิด สิบเก้า มาแล้วจำนวนธุรกิจอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ในจีนก็ลดน้อยลงเรื่อยๆครับผิดกับอีกหนึ่งธุรกิจครับที่นับวันก็ยิ่งเติบโตขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดโดยเฉพาะในประเทศจีนครับธุรกิจที่ว่านี้ก็คือธุรกิจโรงแรม Esport ครับ โรงแรม Esport พูดง่ายๆมันก็คือโรงแรมที่ให้บริการอุปกรณ์ gaming นะครับไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์สเปคสูงๆเครื่องเกมคอนโซลหรือว่า gaming gear ต่างๆครับส่วนเรื่องของโมเดลการหารายได้ของโรงแรม Esport นะครับบางส่วนก็จะมีโมเดลเหมือนกับโรงแรมทั่วๆไปครับก็คือจะมีการเก็บค่าบริการเข้าพักแล้วก็ให้บริการอาหารแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับโรงแรม Esport บางแห่งก็จะมีโมเดลในการหารายได้ที่มีอย่างอื่นเสริมเข้ามาด้วยนะครับอย่างแรกเลยก็คือการหารายได้จากการจัดอีเวนต์และทัวร์นาเมนต์แข่งเกมครับเช่นการให้เช่าพื้นที่สำหรับอีเวนต์เกมการหารายได้จากค่าเข้างานแข่งหรือว่าการขายสินค้าเกี่ยวกับ gaming ภายในงานนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการทำแคมเปญการตลาดให้กับแบรนด์ผู้สนับสนุนครับเช่นการทำแพ็กเกจราคาพิเศษที่รวมบริการของโรงแรมนะครับกับสินค้าของทางแบรนด์เลยโดยผู้เข้าพักที่ซื้อแพ็กเกจ Esport นี้นะครับอาจจะได้รับของแถมเป็นฮาร์ดแวร์ gaming จากทางแบรนด์นะครับหรือว่าจะได้เป็นบัตรกำนัลที่เอาไว้ใช้ซื้อสินค้าจากทางแบรนด์ครับอย่างไรก็ตามนะครับลูกค้าของโรงแรม Esport ส่วนใหญ่จะเป็นนักศึกษาหรือว่าวัยรุ่นที่ไม่ได้มีกำลังทรัพย์มากนักนะครับดังนั้นส่วนมากแล้วโรงแรม Esport จะเป็นโรงแรมแบบประหยัดครับโดยผลสำรวจในปี สองพันยี่สิบ รายงานว่าโรงแรม Esport มากกว่า หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นโรงแรมราคาประหยัดและราคาของห้องพักโดยเฉลี่ยนะครับตกเพียงคืนละ สองร้อยสามสิบสี่ หยวนต่อคืนเท่านั้นหรือว่าราวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ โดยกลุ่มลูกค้าของโรงแรมเกมมิ่งก็จะมีความแตกต่างจากกลุ่มลูกค้าของโรงแรมทั่วไปพอสมควรครับ โดย แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้เข้าพักนะครับเป็นเพศชาย ในขณะที่ผู้เข้าพักที่เป็นเพศหญิงมีเพียงแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ และส่วนใหญ่ผู้เข้าพักจะอยู่ในช่วงอายุ สิบแปดถึงสามสิบ ปีครับ ซึ่งคิดเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้เข้าพักทั้งหมด ทั้งนี้กลุ่มลูกค้าก็จะมีอยู่หลากหลายประเภทด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เข้ามาเพื่อเล่นเกมกับเพื่อนนะครับ กลุ่มที่เป็นโปรแกรมเมอร์ หรือว่ากลุ่มที่มาหาคู่สวีทก็มีเช่นเดียวกันครับ รวมถึงก็จะมีกลุ่มอื่นๆอีกประปรายนะครับ อย่างเช่นกลุ่มที่เป็น Travel User หรือว่ากลุ่มที่เป็น Business User ครับ นอกจากนี้พฤติกรรมของลูกค้าก็มีลักษณะที่แตกต่างออกไปจากโรงแรมทั่วไปเหมือนกันนะครับ เพราะว่าลูกค้าของโรงแรม Esport เนี่ยจะไม่นิยมจองห้องพักผ่านทางแพลตฟอร์มจองห้องพักออนไลน์นะครับ และมีเพียงแค่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้เข้าพักในโรงแรม Esport เท่านั้นที่จะจองห้องพักผ่าน โอ ที เอ ซึ่งตามข้อมูลของทาง Dallas Consulting นะครับระบุว่าผู้เข้าพักในโรงแรม Esport มักจะจองห้องพักแบบกระชั้นชิดนะครับมากกว่า สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อีกทั้งผู้เข้าพักในโรงแรม Esport นะครับก็มักจะใช้เวลาอยู่ในห้องมากกว่าโรงแรมทั่วไปอีกด้วยครับ ซึ่งจะใช้เวลาอยู่ในห้องโดยเฉลี่ยมากถึง ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ชั่วโมงนะครับซึ่งถือว่าสูงมากๆ ดังนั้นโรงแรม Esport จึงมีโอกาสในการจะขายอาหารแล้วก็เครื่องดื่มให้กับผู้ที่มาใช้บริการเนี่ยมากกว่าโรงแรมทั่วๆไปครับ อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อพูดถึงประเภทของโรงแรม Esport แล้วเราสามารถจะแบ่งโรงแรม Esport ออกเป็น สอง ประเภทหลักๆด้วยกันครับ ประเภทแรกก็คือโรงแรมที่เน้นให้บริการสำหรับเกมเมอร์เป็นหลักครับ อย่างเช่นโรงแรมที่มีชื่อว่า eZone Cyberspace ครับ โรงแรม Esport แบบจัดเต็มแห่งแรกในญี่ปุ่นที่มาพร้อมกับธีม gaming ที่มีสีสันฉูดฉาดล้ำสมัยมากๆนะครับ โดยโรงแรมแห่งนี้จะมีทั้งหมด แปด ชั้นด้วยกันครับ สาม ชั้นแรกแล้วก็ชั้น เจ็ด ของโรงแรมนะครับจะเป็นพื้นที่สำหรับเกมเมอร์ โดยเฉพาะในชั้น เจ็ด ครับที่จะมาพร้อมกับห้องเดี่ยวที่มี พี ซี สเปคสูงติดตั้งเอาไว้ครับเพื่อให้บริการกับลูกค้าและก็นักแข่ง Esport ครับส่วนในชั้น สี่ถึงหก นะครับจะเป็นห้องพักแคปซูลไว้ใช้สำหรับพักผ่อนนะครับนอกจากนี้แล้วชั้นแรกของโรงแรมนะครับก็ยังเป็นฮอลล์ที่เอาไว้ใช้จัดแข่งขัน Esport อีกด้วยครับส่วนโรงแรมอีกประเภทหนึ่งนะครับคือโรงแรมทั่วไปครับที่มีบริการสำหรับเกมเมอร์พ่วงติดมาด้วย เช่น พวกโรงแรมที่มีโซนเล่นเกมนะครับหรือว่าห้องเล่นเกมให้แขกเนี่ยสามารถจะไปใช้บริการกันได้ อย่างในประเทศไทยเราเองนะครับก็จะมีอย่างเช่นโรงแรม Gamer Paradise Camp ในภูเก็ตครับหรือว่าจะเป็นโรงแรม Marriott Executive ในกรุงเทพครับที่เป็นโรงแรมในประเภทนี้เช่นเดียวกัน ในขณะที่ในประเทศไทยเรานะครับธุรกิจโรงแรม Esport เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็นที่รู้จักแล้วก็ได้รับความนิยมมากนักนะครับผิดกับในประเทศจีนครับที่นับตั้งแต่ผ่านช่วงโควิด สิบเก้า มาธุรกิจดังกล่าวตัวนี้ก็มีแนวโน้มจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับซึ่งนับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับที่ธุรกิจโรงแรม Esport เริ่มเข้ามาในจีนนับตั้งแต่นั้นมาโรงแรม Esport ในจีนก็ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยครับโดยจากข้อมูลนะครับพบว่าในปี สองพันสิบเก้า จีนมีจำนวนโรงแรม Esport เพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย แห่งเท่านั้นครับและได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แห่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนกระทั่งในล่าสุดครับปี สองพั พันยี่สิบสาม โรงแรม Esport ก็มีจำนวนมากกว่า สองหมื่น แห่งไปแล้วครับ ล่าสุดข้อมูลในปี สองพันยี่สิบ ครับ โรงแรม Esport นั้นมีส่วนแบ่งการตลาดมากถึง ห้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ของอุตสาหกรรมโรงแรมทั้งหมดในจีนครับ โดยเป็นรองเพียงแค่ Business Hotel Resort Hotel Cultural Theme Hotel และก็ Personalized Hotel เท่านั้นครับ และด้วยงบในการลงทุนและก็ค่าเช่าที่มันสูงนะครับในเมืองชั้นหนึ่ง นักลงทุนส่วนใหญ่เลยเลือกที่จะสร้างโรงแรมในเมืองชั้นรองๆมากกว่านะครับ โดยเฉพาะพวกเมืองชั้นสอง อย่างเมืองเจิ้งจู อู่ฮั่น เฉิงตู และก็ซีอานครับ โดยที่เมืองซีอานนี้เองนะครับ ถือว่าเป็นเมืองที่มีจำนวนโรงแรม Esport มากที่สุดในจีนเลยก็ว่าได้ครับ โดยมีจำนวนมากถึง หกร้อย แห่งครับ หลังจากที่เรารู้กันไปแล้วนะครับว่าโรงแรม Esport ในจีนเนี่ยมันเติบโตมากขนาดไหน ทีนี้หลายคนอาจจะมีคำถามใช่ไหมครับว่าทำไมธุรกิจโรงแรม Esport เนี่ยมันถึงสามารถเติบโตขึ้นมาได้ ผิดกับอินเทอร์เน็ตคาเฟ่นะครับที่นับวันก็ค่อยๆปิดตัวลงไปเรื่อยๆ จนสื่อบางสำนักครับถึงกับบอกว่าในอนาคตโรงแรม Esport นี่แหละที่จะมาแทนที่อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ครับ โดยจากข้อมูลที่ผมแล้วก็ทีมงานพยายามจะรวบรวมมานะครับพบว่าสาเหตุหลักๆที่มันทำให้ธุรกิจ Esport ในจีนมันเติบโตเนี่ยมันจะมีหลักๆอยู่ สาม ข้อด้วยกันครับ ข้อแรกก็คือข้อจำกัดทางกฎหมายของอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ครับโดยในประเทศจีนนะครับหนึ่งในปัญหาที่ทางรัฐบาลจีนพยายามจัดการมาโดยตลอดมันก็คือปัญหาเด็กติดเกมครับซึ่งเพื่อแก้ปัญหาที่ว่ามานี้นะครับทางรัฐบาลจีนจึงได้พยายามออกกฎหมายเพื่อจำกัดเวลาเล่นเกมของเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีครับโดยกำหนดให้เด็กๆสามารถจะเล่นเกมได้เฉพาะเวลา สองทุ่มถึง สามทุ่มในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นครับรวมถึงจำกัดไม่ให้เด็กๆเนี่ยเข้าร้านเกมนอกช่วงเวลาดังกล่าวอีกด้วยนะครับและด้วยข้อจำกัดนี้เองครับมันก็เลยทำให้เด็กๆหลายคนเลือกที่จะหนีมาเล่นเกมในโรงแรม Esport กันมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าโรงแรมเหล่านี้ก็ไม่ได้เข้มงวดในเรื่องของการจำกัดอายุผู้ใช้งานเท่ากับอินเทอร์เน็ตคาเฟ่นะครับและถึงแม้ว่าในทางทฤษฎีแล้วโรงแรมเหล่านี้นะครับจะไม่ได้รับอนุญาตให้รับแขกที่มาคนเดียวและก็มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยคุณก็สามารถจะใช้บัตรประชาชนของคนอื่นได้นะครับหรือไม่ก็ต้องมากับเพื่อนๆหรือว่าครอบครัวที่มีอายุมากกว่า สิบแปด ปีขึ้นไปครับข้อสองครับบรรยากาศที่เอื้อกับเกมเมอร์รุ่นใหม่มากกว่านะครับต้องบอกว่าอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกมเมอร์รุ่นใหม่หันมาเล่นเกมในโรงแรม Esport กันมากยิ่งขึ้นนะครับมันก็คือเรื่องของบรรยากาศนี่แหละครับซึ่งมันตรงกับความต้องการของพวกเขามากกว่าครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับอินเทอร์เน็ตคาเฟ่มักจะมีบรรยากาศที่ไม่ค่อยดีนักครับเช่นมีเสียงดังนะครับหรือว่ามีควันบุหรี่ซึ่งตรงนี้ครับการมาพักในโรงแรม Esport เนี่ยมันก็สามารถจะตัดปัญหาเหล่านี้ทิ้งออกไปได้นะครับแถมยังได้พื้นที่ส่วนตัวในการเล่นเกมอีกด้วยครับโดยทางคุณยานคีครับหนึ่งในนักศึกษาที่มาใช้บริการโรงแรม Esport เธอได้บอกไว้ว่าเธอได้เปลี่ยนจากการเล่นเกมตามร้านเกมนะครับมาเล่นเกมในโรงแรม Esport ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา เพราะว่าเธอมองว่าอินเทอร์เน็ตคาเฟ่มักจะมีเสียงดังและเต็มไปด้วยคนแปลกหน้านะครับที่บางทีก็จะมาสูบบุหรี่ภายในร้าน จนมันก็เลยทำให้เธอรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ครับ อีกทั้งโรงแรม Esport เองนะครับก็มี พี ซี ที่คุณภาพสูงกว่าด้วยครับ นอกจากนี้เธอยังเสริมไว้อีกนะครับว่าแม้ว่าเธอจะสามารถเล่นเกมที่บ้านได้ แต่ว่าการออกมาเล่นเกมแบบเห็นหน้ากับเพื่อนๆเนี่ยมันก็ยังคงเป็นบรรยากาศที่ดีกว่าอยู่ดีนะครับ โดยเธอมักจะมาพักโรงแรมกับเพื่อนอีก สี่ห้า คนครับเพื่อมานั่งเล่นเกมด้วยกัน และเมื่อไหร่ที่พวกเธอเหนื่อยจากการเล่นเกมนะครับ เธอก็จะไปพักผ่อนหรือว่าหากิจกรรมอื่นๆทำร่วมกับเพื่อนของเธอครับ ข้อ สาม ครับ กลยุทธ์ทางธุรกิจที่จูงใจเหล่าเกมเมอร์ได้เป็นอย่างดีมากๆนะครับท่ามกลางการแข่งขันในตลาดโรงแรม Esport นะครับที่นับวันก็มีคู่แข่งมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยในแง่หนึ่งมันก็ทำให้ธุรกิจดังกล่าวนี้นะครับจำเป็นจะต้องงัดเอากลยุทธ์เด็ดๆของตัวเองเนี่ยมาเพื่อจูงใจเกมเมอร์ให้เข้าไปใช้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างโรงแรม Intelligent Esport ครับที่ได้นำเอา เอ ไอ เสมือนจริงอย่าง วี จี มาให้บริการด้านข้อมูลกับเหล่าเกมเมอร์ หรือว่าจะเป็นอย่างโรงแรม Electronic Sport i Hotel ครับที่ดึงดูดเกมเมอร์ด้วยการจัดแข่งขันทัวร์นาเมนต์ e-sport ในแทบทุกเดือนนะครับก็จะทำให้ทั้งแขกแล้วก็พนักงานเนี่ยสามารถมาแข่งขันเพื่อชิงรางวัลร่วมกันได้ครับรวมถึงยังมีชุดนอนที่เหมาะกับการเล่นเกมให้แขกยืมด้วยนะครับและโรงแรมอย่าง ซี เจ Hotel ครับที่จูงใจเกมเมอร์จากสิทธิพิเศษที่ผู้เล่นจะได้รับนะครับเมื่อผู้เล่นมาเล่นเกมผ่านทาง Wi-Fi ของโรงแรมเช่นการได้ชุด costume พิเศษเวลาเล่นเกมนะครับหรือว่าการที่สามารถจะเข้าไปเล่นในด่านพิเศษของเกมนั้นได้ครับ จากเรื่องราวที่ได้เล่าไปนะครับจะเห็นได้ว่าธุรกิจโรงแรม Esport ในประเทศจีนไม่เพียงแต่เป็นธุรกิจที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังเป็นหนึ่งในธุรกิจที่มีศักยภาพมากเพียงพอที่จะเติบโตต่อไปในอนาคตได้อีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบรรยากาศที่มันเหมาะกับเกมเมอร์รุ่นใหม่มากกว่านะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของกลยุทธ์ที่บรรดาโรงแรมต่างๆเนี่ยหยิบยกขึ้นมาใช้นะครับก็ถูกใจเหล่าเกมเมอร์ไม่น้อยครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับในอนาคตเราก็คงจะต้องรอคอยต่อไปนะครับว่าในประเทศไทยเราเนี่ยจะมีโรงแรม Esport เจ๋งๆมาเปิดให้บริการกันมากน้อยขนาดไหนครับและก็อย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่ง The Generation กันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเกมหรือว่าเรื่องที่มันมีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเกมของเราครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ